วันนี้มา ทำคำเฉลยโจทย์วิชา soil ข้อ 36 นะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าดินถมมีความหนาแน่นเท่ากับ 1.95 ตันต่อลูกบาศก์เมตร นี่คือแกมมา ตัวถัดไปก็บอกว่า angle of internal friction เท่ากับ 32 องศา ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้หมายถึง มุมฟรี มุมฟรี angle of internal friction อีกค่าหนึ่งคือ C เท่ากับ 0.54 ตันต่อตารางเมตร C คือค่า cohesion นะครับ เขาบอกว่าเมื่อนำดินมาถมด้านหลังกำแพง จงหาความลึกของ tension crack นี่คือคำถาม นะครับ กรณีที่เป็น active มันมีกรณี active pressure กับ passive pressure เรื่องนี้เป็นเรื่องของ lateral earth pressure ในบท วิชา soil อยู่ใน soil 2นะครับ เรื่อง lateral earth pressure เนี่ยจะมีทั้ง active pressure คือดินดันกำแพงให้เคลื่อน passive pressure คือกำแพงดันดินเคลื่อน ถ้าภาวะหยุดนิ่งก็เป็น lateral earth pressure ภาวะหยุดนิ่ง หรือภาวะที่เราบอก at rest นะครับ สมมุติว่าเรามีกำแพงกันดิน เป็นรูปนี้ เราเอาดินมาถม สมมติว่านี่คือดิน แรงดันดินที่เกิดขึ้นเราสามารถคำนวณได้ นะครับ เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะเป็นรูปแบบนี้ ตัวนี้ก็คือแรงรับ แรง force อาจจะเป็นแรง F นะครับอันนี้ก็เป็นแรง ผลลัพธ์ของแรงที่กระทำนะครับที่กระทำ คือแรง F ทีนี้แรง F ตัวนี้ เราคำนวณได้ จากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับแต่โจทย์ข้อนี้ต้องการถามว่าถ้า มีดินถมเนี่ยมีคุณสมบัติดังที่กล่าวข้างต้นเนี่ย จะเกิด tension crack คำ tension crack เนี่ยหมายถึง รอยแตกที่เราเห็นรอยแตกทั่วๆไป รอยแตกที่ทั่วไปด้านบนจะกว้างนะมองลึกลงไปข้างล่าง ความลึกตรงนี้สมมุติว่าให้เท่ากับ z นะครับ จากสมการของ lateral earth pressure sigma A active นี่คือดินดันกำแพงให้เคลื่อน sigma A เท่ากับ KA KA นี่คือ สัมประสิทธิ์ของแรงดันดินด้านข้างประเภทที่เป็น active KA นะครับ coefficient of lateral earth pressure นะครับอันนี้คือ K KA gamma คูณด้วย Z Z ก็คือตัวที่เราต้องการหา ลบด้วย 2C square root KA สมการนี้เป็นสมการหลัก ของ active pressure นะครับ โอเคนะครับ ถ้าจะทวนบทนี้ไปดูใน YouTube ของอาจารย์จะมีเรื่องนี้อยู่นะครับแต่อาจารย์จะพูดสำหรับการเฉลยเนี่ย จะยกสูตรมาเลยนะครับถ้าไม่เข้าใจเรื่องสูตรให้ไปดูนะครับ sigma A นี่คือ stress A คือแรง pressure A นั่นเองนะครับ active pressure นะครับ เท่ากับ KA KA โจทย์ว่าไงครับ KA คือcoefficient of lateral earth pressure ในภาวะที่เป็น active KA ตัวนี้ จะเท่ากับ tan กำลังสอง45 องศาลบด้วย phi ส่วน2นะครับ phi นี่คือมุม angle of internal friction ในที่นี้ KA จะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ tan กำลังสอง45 องศา ลบด้วย32หารด้วย2ไหมฮะมุม phi นี่อันนี้ มุม phi ใช่ไหม นะครับมุม phi 32นะครับถือมุม phi นี่ นะครับ32หารด้วย2